สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เอ่อทั้งน่าประทับใจแล้วก็ให้ข้อคิดดีๆ เรื่องหนึ่งเลยนะคะ คือเรื่องผลบุญยายคำค่ะ เป็นเรื่องชีวิตหญิงชราคนหนึ่งที่แม้จะไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร แต่ก็ตั้งมั่นทำความดีมาตลอด แล้วเราจะมาดูกันว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันส่งผลยังไงกับชีวิตหลังความตาย ตามเรื่องเล่าผลบุญยายคำหนทางสู่สวรรค์นี่แหละค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะลองมาสกัดข้อคิด มุมมองเกี่ยวกับการทำบุญจากเรื่องนี้กันดูค่ะเอ่อตัวละครหลักของเรายายคำเนี่ยนะคะ เป็นหญิงชราฐานะก็ค่อนข้างยากจน แต่ว่าท่านใจดีมาก มีเมตตาแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เรื่อยๆ สิ่งสำคัญเลยที่ยายคำทำทุกวันไม่เคยขาดก็คือการตักบาตรตอนเช้านี่แหละค่ะ
อืมครับ
ถึงแม้ของที่เอาไปใส่บาตรจะมีไม่มากนะคะ บางทีก็เป็นแค่ข้าวสารปลายข้าว หรือผักที่ปลูกเองเล็กๆน้อยๆแต่ว่าทุกครั้งเลยนะ ท่านทำด้วยใจที่แบบศรัทธาจริงๆ
ครับผม
แต่บุญนี่แหละจะตามไปคุ้มครองเราเอง
ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญของเรื่องเลยนะครับ คือการให้ค่ากับการทำความดีที่มันเอ่อสม่ำเสมอแล้วก็มาจากใจจริง ๆ ใจที่บริสุทธิ์นี่สำคัญกว่าปริมาณหรือมูลค่าของสิ่งที่เราให้ไปเสียอีก
ค่ะค่ะ
ทัศนคติความเชื่อมั่นของยายคำในเรื่องผลบุญนี่แหละครับ เป็นหัวใจของเรื่องเลย แม้ว่าคนอื่นอาจจะมองต่างไป ซึ่งเรื่องเล่าทำนองนี้นะครับ ที่แบบว่า คนดีถึงจะจน แต่สุดท้ายก็ได้ดีเนี่ย ก็มักจะเจอบ่อยๆ สะท้อนความหวังศรัทธาในความดีงามในวัฒนธรรมเรา
ใช่ค่ะ แล้วความเชื่อตรงนี้มันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกในช่วงท้ายๆชีวิตของท่านนะคะ ตอนที่ยายคำล้มป่วยลงเนี่ย ท่านกลับไม่ได้ดูเอ่อกลัวตายเลยนะคะ แต่กลับเผชิญหน้าแบบสงบมาก ปลอบลูกหลานอีก ไม่ให้เสียใจบอกว่าแม่ทำบุญไว้เยอะถึงเวลาก็ไปสบายอะไรแบบนี้
ครับ
เรื่องนี้กำลังจะบอกเราว่า การเตรียมตัวด้วยบุญกุศลเนี่ย มันส่งผลกับใจเราจริง ๆ ตอนวาระสุดท้าย
ใช่ครับ แล้วตามเนื้อเรื่องการไปสู่ภพภูมิใหม่ของยายคำก็คือ สงบสุขมากจริง ๆ เรื่องเล่าเขาบรรยายว่าวิญญาณออกจากร่างแบบนุ่มนวลเลย ไม่เจ็บปวดอะไร
อืม
มีแสงสีทองสว่าง มีเสียงสวดมนต์แว่วๆมาด้วย คือยายคำมองเห็นร่างตัวเอง เห็นญาติญาติๆร้องไห้กันอยู่ แต่ตัวท่านเองกลับยิ้มได้ รู้สึกเป็นสุข เพราะว่าพ้นทุกข์ทางกายไปแล้ว
ค่ะ
ภาพแบบนี้ก็เหมือนการตอกย้ำความเชื่อที่เรื่องนำเสนอเลยนะครับว่า ผลบุญที่ทำไว้นี่แหละ อาจจะช่วยให้การเดินทางครั้งสุดท้าย มันราบรื่นเป็นสุข
แล้วหลังจากนั้นนะคะ ภาพที่ยายคำเห็น โอ้โห ยิ่งอัศจรรย์ไปอีก เรื่องเล่าบอกว่า เห็นถนนแสงสีทองทอดยาวเลย สองข้างทางก็มีดอกไม้สวยๆ หอมๆ
อือหือ
มีเทวดามารอรับ หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พอไปถึงสวรรค์หรือที่เรียกว่าสุคติภูมิเนี่ย ก็เห็นวิมานเป็นแก้วเป็นทอง สวยงามมาก ท้องฟ้าก็สีรุ้งเลยนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งไปหมด
ครับ เป็นภาพสวรรค์ที่ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะงดงามจริง
แล้วพอไปถึงเทพบุตรเทพธิดาที่มารับ ก็บอกยายคำซึ่งตรงนี้ก็ยิ่งเน้นย้ำประเด็นหลักเข้าไปอีกนะครับ พวกเขาบอกว่าที่เจ้าได้มาเกิดในสวรรค์นี้ ก็เพราะผลบุญที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์มาตลอดชีวิตนั่นแหละ
ๆ โห
พอยายคำได้ยินแบบนั้นก็แบบ น้ำตาไหลเลยครับ ด้วยความดีใจปลื้มใจ ไม่คิดว่าการทำดีเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ทำด้วยใจจริงสม่ำเสมอเนี่ย มันจะให้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
จุดนี้น่าสนใจมากนะครับ ที่เรื่องสร้างภาพให้เห็นความต่างชัดๆเลย ระหว่างการกระทำที่ดูเล็กน้อยในโลกมนุษย์ กับผลลัพธ์ที่มันยิ่งใหญ่มากในอีกภพหนึ่ง ก็เหมือนจะเน้นว่าคุณค่าจริง ๆ มันอยู่ที่เจตนาเบื้องหลัง
แล้วเรื่องก็ยังโยงกลับมาที่โลกมนุษย์ด้วยนะคะ ตอนที่ญาติคนหนึ่งฝันถึงยายคำ ฝันว่ายายคำมาแบบมีความสุขยิ้มแย้ม บอกสบายดีแล้วไม่ต้องห่วง
ครับผม
ความฝันนี้นอกจากจะช่วยให้คนที่อยู่ข้างหลังคลายเศร้าแล้วเนี่ย ก็ยังเหมือนช่วยเสริมศรัทธาเรื่องบุญกุศลให้มากขึ้นไปอีก สรุปแล้วเรื่องผลบุญยายคำเนี่ยให้ข้อคิดอะไรเราได้บ้างคะ ก็คือหลักๆ เลยการทำบุญทำความดีเนี่ย สิ่งสำคัญคือใจ ใจที่บริสุทธิ์ เจตนาที่ดี ไม่ได้อยู่ที่ของมากของน้อยหรือราคาแพงแค่ไหน
อืม ครับ
แล้วบุญที่เราทำก็เหมือนเป็นเสบียงที่เราสะสมไว้เดินทางต่อไปในภพหน้า พอคิดแบบนี้ความตายก็อาจจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวถ้าเราเตรียมตัวไว้พร้อมแล้วด้วยการทำความดี
ใช่ครับ
แล้วก็แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าทำสม่ำเสมอด้วยใจจริง ก็อาจจะนำทางเราไปสู่ที่ที่ดี ๆ ได้ ตามความเชื่อที่เรื่องนี้บอกไว้
ครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดตามมาเหมือนกันนะครับ คือเรื่องเล่านี้แสดงให้เห็นความเชื่อมโยงที่เอ่อค่อนข้างชัดเจนตรงไปตรงมาเลยนะ ระหว่างการกระทำในโลกนี้คือทำบุญเล็กน้อยด้วยใจบริสุทธิ์สม่ำเสมอ กับผลลัพธ์ในชีวิตหลังความตายคือภาพสวรรค์ที่สวยงาม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งในการอธิบายเรื่องกรรม เรื่องผลของกรรม มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะ แล้วระบบความเชื่ออื่น ๆ หรือเรื่องเล่าอื่น ๆ ทั้งในวัฒนธรรมไทยหรือที่อื่นเนี่ยเขามีวิธีอธิบายหรือตีความผลของการกระทำในชีวิต แล้วก็ธรรมชาติของชีวิตหลังความตาย การเดินทางของจิตวิญญาณ แตกต่างกันไปอย่างไรบ้าง โดยที่เราก็พิจารณาจากเนื้อหาที่เรื่องเล่าต่างๆเขานำเสนอมาเป็นหลักนะครับ อันนี้น่าสนใจไปขบคิดต่อกันดู